สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสร้างศาลานะครับ รุ่นนี้ก็จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2543 นะครับ จัดสร้างโดยพระอาจารย์ประโยคนะครับ ที่วัดดอนไม้งามนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ รุ่นนี้ก็จัดสร้างเพื่อหารายได้นะครับ สร้างศาลานะครับ เป็นเนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะครับ เป็นเนื้อเดียว เนื้อทองแดงเนื้อเดียวครับ สร้างอยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่2บล็อกนะครับ ก็จะมีบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกอุสั้นกับบล็อกอุยาวนะครับ เหรียญที่นิยมก็คือเป็นบล็อกอุยาวนะครับ ก็เป็นเหรียญนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าเป็น อุสั้นอุยาวนะครับ ก็เราก็มาดูที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะมี สระอุนะครับ ก็เรียกว่าอุยาวอุสั้นนะครับ ก็จะเป็น สระอุ ตรงรุ่นนะครับ อุยาวก็จะยาวชิดขอบล่างเลยนะครับ ครับ ชัดไหมครับ อันนี้เป็นบล็อกอุยาวนะครับ เป็นเหรียญรุ่นนิยมนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่หลวงปู่สวง ปลุกเสกเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็ปลุกเสกเมื่อปีพ.ศ. 2543 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่หลวงปู่สวงได้ปลุกเสกไว้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นอุยาวนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญอีก บล็อกหนึ่งครับที่ว่าอุสั้นนะครับ ก็ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ อุสั้นนะครับ รุ่นนี้ บล็อกนี้คือไม่ทันหลวงปู่นะครับ อุสั้น ก็ดูสระอุนะครับ ตรงรุ่นนะครับสระอุ สระอุก็จะสั้นนิดเดียวนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อุสั้น ครับก็จะมีอยู่2บล็อกนะครับ อุสั้นนี้ไม่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะครับ ครับ ขนาดเหรียญเท่ากันเลยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับผมจะวางคู่กันนะครับ ฝั่งขวามือนะจะเป็นอุสั้นนะครับ ส่วนที่ผม ใส่กรอบเลื่อมทองไว้ก็คืออุยาวนะครับ นี่นะครับ อันนี้สภาพเหรียญก็ ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ แต่ว่าด้วยแรงศรัทธานะครับ ผมเช่าบูชามาก็ ใส่กรอบไว้นะครับ ด้านหลังก็มีผมก็จะมีจีวรนะครับ แล้วก็เป็นเกศาของหลวงปู่สวงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมได้มาจากชมรมหลวงปู่สวงนะครับ พอดีผมไปบูชาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญจากวัด บายตึกเจียนะครับ ที่ปทุมธานีนะครับ ผมก็ได้จีวรแล้วก็เกศาหลวงปู่สวงนะครับ จากชมรมนะครับ ผมก็เอามาใส่ไว้ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมเก็บไว้บูชาเก็บไว้ประจำกายนะครับ ติดตัวไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น อันนี้ เป็นเหรียญขุขันนะครับเขาเรียกว่าเหรียญขุขันนะครับ ขุขันหน้าแก่นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่2บล็อกกันครับ ก็จะมีหน้าแก่กับหน้าหนุ่มนะครับ ที่นิยมก็คือขุขันหน้าแก่นะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ เรียกว่าเหรียญขุขันนะครับ ด้านหลังผมก็จะมีจีวรแล้วก็แบงค์เสกนะครับ ใส่ไว้ด้านหลังเลย ครับวันนี้ก็มาให้ชมเป็นความรู้นะครับ ชม เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ นี้3เหรียญนะครับ นี่นะครับ ด้วยแรงศรัทธานะครับศรัทธาหลวงปู่สวงนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปขอพรหลวงปู่ได้นะครับ ที่วัดไพรพัฒนานะครับ อยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับมี3เหรียญนะครับ ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ